พารากวัยไม่ใช่พารากวัยอ๋อ มันพอเจียติมน้อยกูเจียนัวตัวใหญ่มันเยอรมันอ๋อ เยอรมันที่แข่งกับสัตว์ปลีดนั้นซาเป็นอ๋อ ห้ารวยร้อย
ทีนี้แลนนี่มัน ต้องจัดการพาสุนัขไปด้วยเลยจ๊ะ
ไอ้นั่นก็ปาดหมาปะ
ไปทำไมอ่ะ
เป็นหลักครับ
หลักนี่ต้องทำยังไง
คือเราให้หมามันกรุ๊ป
กรุ๊ปคืออะไรอ่ะ
กรุ๊ปคือโดดตรง โดดตรงแล้วแหงไปเนี่ย ก็เรียกว่าแหง
แล้วแลนนี่มันอยู่ที่ไหนอะจ๊ะ
มันอยู่ในโพรง
อยู่ในกระโปรง
ไม่ใช่ ไม่ใช่โพรงนั้นครับคือโพรงไม้นี่ครับ
อะไรนะ
อยู่ในโพรงไม้
อยู่ในกระโปรงแม่ไม้
ปนั้นแหละ อย่างที่ก็อยู่ พอนี้รณรงค์ ไอ้เลี้ยงเป็นขึ้นนายพูดครับ มั่มปล่อยจะรับเรื่องกันนี่ใครเลี้ยงเล่นกันได้ลุง จัดมัน SML ก็มีใคร SML เราทำเล่นได้แนว ให้มาต้านเขาบอกเลยนายพูนเราจัดการปัญหาให้ ทีนี้นายพูนมากันวันนี้มากันไล่คนมากันอากา ประชาชนในหมู่บ้านเด็กเรากระหม่อมรับผิดชอบกันมาพระเจ้าค่ะ เห็นนายพูดในพาเมียพาลูกมาไหมไม่กับผมไม่ลูกไม่เมียถึงว่ากะ เนี่ยคนใจกันนั่นกับเราอย่างอกเลยแต่ถึงโบยิ่งเชื่อใจนักหน้าบอกว่าไม่เมีย จริง มาใจไปด้วยบานี้ มาเจอว่า
มาไม่มาจำพอนะ
มาเจอก็
เดี๋ยวมาจำพอนะ
ไม่ถูกมาไต่ไรดื้อ กินข้าวหน่อยมาหน่อย
ที่ดาว
กินแล้ว
เจ๊
กินกับร้อย
ที่จีนงำแกงเคยใจดวงกล้วยไม่มีบัตรประชาชน
ยกกล้วยเลยไม่บัตรประชาชน
ดวงกล้วยเตี้ยนแรงโบ
อย่าเล่นไอ้บูเลยก็พอ ดื้อก็เพอแล้วอย่างนี้ เล่นไอ้รูเหลืองดิ นะ พูดได้รู้เรื่อง อย่าเล่นไอ้บูนะ อย่าเลย นะ ต้องตาย อย่าก็ปอน เล่นครับ ครับนะ
ครับ
ปะนั้นนะ
เดี๋ยวมึง
อ๋อ ดื้อจริง
เดี๋ยวมึงก็โอ้โห
ได้เลยกูพอมึงอ่ะ
มาแต่กูพอมึงเรามึงเดี๋ยวพอกู
ได้เต็มเลยนะ แรกไม่รู้เหลือง แรกให้รู้เหลืองดิ เราแลกได้และแลกยับเพราะว่ามึงนี่ลูกกู
เดี๋ยวจึงมาด่ามึงรอกูเรามึงพอกูเด็กกูเด็กโลกมึง
ไม่ไหวเลย
เที่ยงเหรอ
อ้าว แรงไอ้รูเหลืองตุบตายดื้อตาย
หนูโคตรเดียวได้กับปอน
โกรธจ้ะ
ไม่ตอบนี่ มาพอไม่ได้จือตมแต่ได้นู่นที่ พอเดียวอาจารย์หน่วยชอบได้ที่หนึ่งพอจือตมแต่ได้
ให้ได้ก็ว่าจืด
ตมแต่
ให้ได้หลาต้มแตด
ที่เจหวานกลมๆที่เขาเล่นในนั่งนั่น
คุมแควกันหรือไม่ใช่ต้มแตด กูตีคว้างรายการดิดแต่ ปืน โบยไตเรียนหนังสือก็ไม่เก่ง อันโรงเรียนไม่ใช่ไปแล้วแอมครูอีกออกได้ตาย
ไปเองนะ ที่การไปได้โรงเรียนนั้น
ใช่ไหมปอย
ไม่ได้โรงเรียนกูร้อนกวางไม่ถูกเลย เดี๋ยวว่าเจ้าบอกครูว่าจำวงจำเจ้ากระบอก พอวันเจียงพอบอกเราว่าเจที่บวกจ้องเจ้ากระบอกเนี่ยมันเจ้าได้กันไม่เห็นหรอก มาแล้วกูเหรอ หนูมันจะไปได้อันนี้โรงเรียนหรือ
ไม่รอยได้เลยกูเลย
ไปเองนะเจอในโบ
แรงบาบาตุบตาย ไปบ้านไป
มาไปนี่
อย่าดื้อ
ดื้อนี่
โอ้เด็กนี่
อ๋อคนแก่นั้น
เล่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 แรงเปรตนะ เป็นเด็กเป็นเล็ก
กูเป็นคนไม่ใช่เป็นเล็ก
ตุบตายแล้วตุบตายแล้วดื้อไปนะ ไปบ้านไป
มาไปนี่
ดื้อ
เฮ้
อ๋อ เล่เล่เล่ใช้เข็มบานนะ มึงไม่กลับบ้านพอตีนะ
จีนะกูยิง
เล่แรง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 ต่อหน้าคุณ ยิงเสีย ไป
มาไปนี่
ดื้อก็เปิดแล้วเด็กนี่ ถ้ามึงแรงไม่รู้เรื่องแต่เดี๋ยวกูลบบานเลยกูตีแม่มึงให้ตาย